องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมติดตามการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ช่วงเช้าณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงร่วมเป็นประธานการประชุมผ่านระบบออนไลน์ด้วยการประชุมครั้งนี้องคมนตรีเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาทักษะความรู้ด้านหัตถกรรมของชาวไทยภูเขา โดยเฉพาะกลุ่มสตรีในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ด้วยกระบวนการการสร้างครู เพื่อเป็นแบบอย่างให้แก่กลุ่มสตรีของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงในพื้นที่ต่างๆ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา มีองค์ความรู้ด้านหัตถกรรมเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ รวมทั้งเพื่อให้อัตลักษณ์เฉพาะถิ่นดำรงคงอยู่ แต่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ในช่วงบ่ายพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้องคมนตรีได้ให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่และคณะทำงานอาสาสมัครของมูลนิธิโครงการหลวงในการปฏิบัติหน้าที่ โดยพุ่งเป้าการมีส่วนร่วมของราษฎรกับเจ้าหน้าที่ ตลอดจนความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาคุณภาพของผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำให้ดียิ่งขึ้นตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทั่วประเทศ อันเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาชีพให้แก่ราษฎรอย่างยั่งยืน